ข้อ 25 ไม่มีใครนอนหลับทับสิทธิ์เลย คำว่านอนหลับทับสิทธิ์หมายความว่าอย่างไร ข้อ 1 นอนทับเส้นตัวเอง ข้อ 2 นอนเล่นอยู่บ้าน ข้อ 3 นอนหลับอยู่กับบ้าน ข้อ 4 ไม่ไปใช้สิทธิ์ที่มีอยู่ เขาถามถูกไหมว่า เขาให้ประโยคมาประโยคนึงคือคำว่า ไม่มีใครนอนหลับทับสิทธิ์ ซึ่งคำที่เขาต้องการถามก็คือคำว่านอนหลับทับสิทธิ์ ทีนี้คำนี้มันไม่ได้แปลว่านอนหลับโดยตรง มันเป็นการเปรียบเทียบนั่นเอง น้องจะได้ยินคำนี้บ่อยเวลาถึงเทศกาลที่เขาทำอะไรกันนะ ใช่ เวลาที่เขาเลือกตั้งกันถูกปะ คำว่านอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยมันหมายความว่า เขาเนี่ยไม่ไปใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่ถูกปะ ซึ่งข้อนี้ตรงกับข้อ 4 ถามว่าทำไมถึงใช้คำว่านอนหลับทับสิทธิ์ เขาอะเปรียบเสมือนว่าการที่เรามีสิทธิ์หรือมีเสียงในการเลือกตั้งหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเราไม่ไปทำหน้าที่หรือเราไม่มีสิทธิ์ออกเสียงตรงนั้นอะก็เหมือนเรานอนหลับไม่ไปทำงานตรงนั้นถูกปะ เขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยคำว่านอนหลับทับสิทธิ์ก็คือเหมือนไม่ไปใช้สิทธิหรือสิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นั่นเอง ไม่ใช่ว่านอนหลับทับเส้นตัวเองหรือนอนเล่นหรือนอนหลับอยู่กับบ้านเฉยๆ ฉันข้อนี้ข้อที่ถูกต้อง ซึ่งข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบนะ ต้องตอบข้อ 4 นะคะ